เป็นอะไรไป ก็แค่ต้นไม้ต้นเดียวเองไม่ใช่หรอกเหรอ นี่ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา อีกอย่างตอนนี้ผลของมันโตแล้วอันตรายมากด้วย เราต้องอยู่ให้ห่างจากมันไว้ก่อน คลิก คลิก
ฆ่าตัวเมีย
เอ๊ะ อะไรนะ
ระวัง
เออ
กล้าฆ่าคนในดินแดนของเผ่ามังกรแดงอย่างนั้นเหรอลนหาที่ตายชัดๆลงมือ ปึ้ง
แย่แล้ว
นี่มันพิษแมลงป่อง ทุกคน กลั้นหายใจอยู่ห่างๆหน่อยก็แล้วกัน ตายซะเถอะ ไปให้พ้น ปึ้งปึ้งปึ้ง
เชียนฮวง พิษลอยเข้าไป พิษยังไม่แพร่กระจาย
ได้ ลุย ยก
นักฆ่าพวกนี้พุ่งเป้ามาที่ฉัน ไม่ได้การละเชียนฮวงต้องดูแลฉันไม่สะดวกที่จะเคลื่อนไหวอะไร ฉันจะต้องคิดหาวิธี
ยก
ต้นไม้กล่องทราย คิดออกแล้วล่ะ เชียนฮวง นายไปตีต้นไม้นั่น
ได้ ยก ชุง จุงจุงจุง ตึง เพียงปึ้ง เพียง เออเออ เจ็บจัง นี่มันอะไรกัน พระเจ้า ต้นไม้อะไรกันเนี่ยทำไมถึงได้แดงขนาดนี้